โอเคนะครับผมก็สวัสดีด้วยกลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkan Battle อีกแล้วนะครับก็วันนี้จะมาทำการนี่ตัวละครของซูเปอร์ไซย่าทีโกคูนะครับตัวสีแดงตัว เมื่อนานมาแล้ว <laughs> แล้วก็ eza ไปนานมาแล้วด้วยเป็นตัว eza ตัวตู้ธรรมดาตัวแรกเลยมั้งเนี่ยในเกมใช่ไหม คือมันเป็นตัวมันเป็นตัวละคร eza ช่วงแรกๆที่แบบว่าไม่ใช่ตัว Dokkan Fest นะครับตอนนั้นนี่คือผมอึ้งมากเพราะว่าปกติในสมัยนั้นนะตัว eza ส่วนใหญ่จะเป็นตัวละคร Dokkan Fest นะครับก็เป็นตัวละคร Dokkan Fest แล้วตัวเนี้ยมันเป็นตัวละครแรกๆเลยที่แบบว่าได้ eza ทั้งที่มันไม่ได้เป็นตัวตู้แบบตู้ใหญ่ๆนะไม่ใช่ตัวตู้ Dokkan Fest เป็นตัวตู้ธรรมดาเออก็เลยแบบเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆในสมัยนั้นนะครับก็นั่นแหละนะสมัยนี้ก็มีเต็มเลยมีเกลื่อนเซิร์ฟเลยนะฮะก็ตัวนี้เป็นตัวละครเอ่อสายตัวสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นสาย damage นะฮะสายโจมตี damage สายเกมเร็วนะสายเปิดมาจะตีแรงไปเลยนะก็ตัวนี้มันชื่อซ้ำกับตัวสีฟ้าไอตัวสีฟ้า Dragon Fist ตัวสีฟ้านะครับมันจะเป็นชื่อเดียวกันแล้วก็ท่าเดียวกันเลยตัวละครเดียวกันนะครับซึ่งถามว่าระหว่างสองตัวนี้ตัวไหนดีกว่ากันนะผมว่ามันดีคนละแบบว่ะ นะ นะแต่ถ้าจริงๆผมว่าก็ยกให้ตัวสีฟ้าจะดีสุด ในสองตัวนี้นะครับอืม นะก็โอเคมาว่าดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างสำหรับตัวละครของไซย่าสามโกคูสีแดงนะครับผมเริ่มจาก ผู้นำก่อนแล้วกันผู้นำนะครับอันนี้ อ่าบอกไว้ก่อนเผื่อใครเผื่อใครรู้แล้วก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับข้ามตอนผมแปล skill ได้เลยนี้ก็มาแปล skill ให้กับคนที่ยังไม่รู้เฉยๆนะครับอันนี้นะก็อย่างที่บอกครับผมเป็นตัวละคร eza นะใช้เหรียญเป็นร่างเปลี่ยนร่างเป็นร่าง eza ได้นะครับใช้เหรียญเป็นร่างของด่านโกคูฟ้าแหละด่านตัวเก่านะฮะผู้นำครับนำให้กับทุกอย่างครับที่บวกสอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอย่ามานำเลยช่างแม่ง <laughs> ปล่อยไป ปล่อยไปยืนเขียนอย่างนั้นแหละเออปล่อยไปให้มันเป็น ผู้นำแบบโง่ๆไป <laughs> อย่ามานำนะมันนำไม่ดีเท่าไหร่หรอกนะฮะแล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับไม้ตายนะครับผมจะทำการตีแบบ supreme แล้วก็ลดลด defense ศัตรูได้ greatly lower defense นะครับ greatly ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะลดเกราะศัตรูได้ก็ทำให้ศัตรูเปราะลงนะครับก็เป็นอะไรที่ดีนะอ่าแล้วก็ skill นะครับ skill นี่คือสุดยอดมากนะฮะก็มีง่ายๆไม่ได้อะไรมากแต่ว่ามัน buff มา buff หลายหลายขั้นมากเลย นะเปิดมาก็ defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับตั้งต้นก็คือมี buff มี buff defense มาให้ตั้งต้นเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ต้องแบบว่า เปิดมาต้องทำอะไรก่อนคือเปิดมาก็มี defense เพิ่มเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ จะบวก เอ ที เค นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเลือดอยู่ที่เราเมื่อเลือดของเราเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากกว่าก็คือเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าจะบวก เอ ที เค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะบวก เอ ที เค อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ทับซ้อนกันนะครับอืมก็จะเพิ่ม เอ ที เค เท่าที่เลือดเรามีแหละนะฮะนี่คือบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าแล้วก็จะบวก เอ ที เค อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะบวกอีกแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ รอบสองนะครับเมื่อ เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า ก็คือง่ายๆก็คือเลือดต้องเยอะนะครับยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากเลือดเยอะจะตีแรงมากนะฮะก็คือคุณต้องมีเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะหรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับถึงจะตีแรงได้สูงสุดของตัวละครตัวนี้ แต่ถ้าเลือดเราต่ำแบบโดนตบไปสักทีสองทีโดนไม้ตายไปก็แบบเลือดครึ่งหลอดใช่ไหมก็อาจจะทำให้ตัวนี้มันตีเบามามากแบบตีเบาลงมาแบบมากๆเลยก็ได้ก็ต้องแบบคอยเล่นเกมแบบเกมยาวๆเอ้ยเกมยาวๆน่าจะเล่นไม่ไหวนะเพราะว่า เอ ที เค มันจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงผมว่านะเออมันจะไม่เท่ากันเท่าไหร่นะฮะมันเหมาะกับเกมแบบเกมสั้นๆนะเกมแบบทำเวลาอะไรเงี้ยนะแบบเล่นบอสรัดนี่ก็น่าจะโอเคนะเออ ก็ถือว่าโอเคแต่จริงๆก็เล่นได้มันก็เล่นหลายสถานการณ์ผมว่านะแล้วแต่แล้วแต่เวลามากกว่าแล้วแต่เอ่อสถานการณ์มากกว่านะครับอันนี้ก็นั่นแหละนะเป็นข้อเสียมันก็คือยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีเบานะครับอืม มันจะบวกมาสาม สามทับเลยนะฮะ เอ ที เค บวกมาสาม สามอย่างสามรอบเลยก็คือเลือดต้องเยอะถึงจะตีแรงนะบวกรอบแรกก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเลือดเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า แต่เลือดเราคงไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรอกมั้งใช่ไหมคงยากถ้าจะต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือมันน้อยมากนะเออคือเท่ากับเปลี่ยนร่างของ แอล อาร์ Cell นะมันน้อยมากนะน่าจะมี buff แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแหละผมว่านะแต่ buff ตรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันสุดท้ายที่แบบที่บอกว่าเลือดต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าเนี่ยคือต้องคอย เก็บเลือดดีๆต้องแบบหาจังหวะดีๆนะถ้าเลือดมันโดนตีไปสักทีสองทีก็จุกแหละอะไรอย่างนี้ด่านยากๆนะครับอาจจะทำให้มันติด passive ได้ไม่หมดนะฮะอะไรอย่างนี้ก็นั่นแหละลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะ passive โดยรวมถือว่าโอเคแหละนะเหมาะกับร่างสามดีก็คือใช้พลังงานมากนะเออแล้วก็ตีแรงเหมาะกับร่างสามมาก <laughs> นะโคตรเหมาะเลยซึ่งทีมหลักที่ผมแนะนำให้เล่นจะเป็นทีมของ Goku Family กับทีมไซย่าสามนะผมว่าน่าจะเหมาะสุดแล้วแหละผมว่านะอืมไม่ก็ Movie Hero ก็ได้เพราะว่ามันเหมาะกับทีม speedrun นะทีม Movie Hero มันเหมาะกับการเล่นเกมเร็วใช่ไหม แล้วตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยมันจะยิ่งแบบมันจะตีเร็วมากแล้วก็แบบตีแรงตั้งแต่เริ่ม turn เลยนะก็คือเหมือน turn one น่ะเปิดมาก็เก่งเลยนะครับแต่ถ้าเราโดนแบบกับการถ้าเราโดนโจมตีไปสักทีสองทีเลือดประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็จะตีเบาลงไปแบบตีเบาลงไปหนึ่ง หนึ่งขั้นเลยนะครับอืมประมาณนั้นได้เลยจะหัก เอ ที เค ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ก็นั่นแหละอย่างที่บอกเป็นตัวละครสายเกมเร็วแล้วก็สายเริ่มต้นนะสายแบบ สายเปิดศึกอะเออนะเปิดก่อนได้เปรียบอะไรงี้นะฮะผมชอบ art มากเลย art เท่มากนะเออนั่นแหละ นะก็โอเคนะไปเดี๋ยวเล่นในทีของไซย่าสามเลยนะมาดูกันว่ามันจะเก่งขนาดไหนสำหรับตัวละครตัวนี้นะมันจะตีแรงเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าดูทรงแล้วเหมือนจะตีแรงมากๆเช่นกันตัวนี้นะครับเป็นตัวตู้ธรรมดานะถ้าใครได้มาก็อย่าเพิ่งเอาไปขายทิ้งหรืออะไรแล้วแต่ปลดเส้นทางให้ครบก่อนแล้วกันค่อยเอาไปค่อยไปทำอะไรก็ว่าไปตามนั้น นะปลดเส้นทางให้ครบก่อนสี่ทางแล้วก็ค่อยว่ากันในเรื่องของอนาคตนะครับโอเคมาก็ลุยเลยดีกว่าสำหรับโกคูไซย่าสามตัวสีแดงตัวนี้ นะครับผมไปลุยโอเคนะครับผมไปลุยเลย ทีมซูเปอร์ไซย่าทีนะครับเลือดสามแสนเจ็ดรู้สึกว่าเลือดมันน้อยๆนะผมว่าเออดูน้อยๆหน่อยผมว่าเป็นทีมประเทศ เลือดน้อยเพราะว่าอะไรวะ เพราะว่านั่นกูว่าน่าจะเป็น <laughs> ผู้นำมันไม่ได้บวก เอช พี ใช่ไหม เพราะว่ามันบวกเท่าไหร่ เอช พี บวกแล้วสามสิบโอเคเข้าใจแล้ว ก็ว่าอยู่ ผมนึกว่ามันบวกร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไง เออ ก็ว่าอยู่ โถเอ้ย โอเค มานะครับ เปิดมาแบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะ เปิดมาอย่างที่บอกครับ เริ่มต้นมามันจะตีแรงมาก มันจะตีแรงกว่าสูงสุดของมันแหละนี่ แบบเปิด turn มา turn แรกนะ ก็มาดูกันว่ามันจะตีเท่าไหร่ใน turn แรกนะครับผม มาดูกัน อันนี้แบบ no support นะ มีแต่ลิงก์อย่างเดียว ลิงก์ก็น่าจะลิงก์ครบใช่ไหม ซูเปอร์ไซย่าเฟสแบทเทิล นี่ เบเกกิ้งฟอร์ม มีใช่ไหมซูเปอร์ไซย่าเนี่ยมีแหละ เออ ผมทองมันจะไกลไม่มีก็บ้าละ มาลุยนะครับ turn แรกของโกคู turn แรกคือ turn ที่ดีที่สุดของโกคูนะครับ ถ้าเป็นด่านบอสยังไงก็ one shot ตายผมว่า มันตีแรง เออ แบบด่านธรรมดาธรรมดายังไงก็ฆ่าบอสตายอยู่แล้วแหละ มันบอสก็ต้องมีจุกกันบ้าง ล้านเจ็ดนะครับ โอ้โห เลขเก้าเยอะมาก ล้านเจ็ด ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตีไปล้านสี่นะครับ ไม้ตายมาเท่าไหร่ โดนมานะครับ มันไม่ใช่ตัวถึกนะ บางเหมือนกัน โดนไปสามหมื่นสาม โอเค ไม่ได้แย่นะครับ อันนี้คือ no support นะ ผมว่ามันก็ อืม ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะ มันก็กลางๆว่ะ <laughs> นึกว่ามันจะตีแรงกว่านี้ ประมาณหลักสองล้านได้ แต่ไม่ถึงนะ เออ ก็ตามนั้นนะครับ turn แรกล้านเจ็ดแบบว่า no support มีแต่ลิงก์นะครับ เอ ดี เค มันตั้งต้นมาเท่าไหร่ หมื่นห้านะครับ หมื่นห้าเก้าพัน หมื่นห้าเก้าร้อย อืม ก็โอเคอยู่นะ แต่ผมคิดว่ามันควรจะตีขึ้นสองล้านได้ แต่มันไม่ได้ว่ะนะ เดี๋ยววนให้ไซย่าสาม จี ที ไปอยู่กับโกคูแดงแล้วกันนะฮะ ดูกันว่า turn ถัดไปจะตีเท่าไหร่ turn ของ support นะครับ มา turn ที่สองนะครับ นี่ลิงก์กับลิงก์กับร่างไซย่าสองน่าจะโอเคป่ะ แต่ว่าคีไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเออ แต่ว่าลิงก์ไซย่าสองน่าจะโอเคกว่าเรื่อง damage แต่คีไม่ได้งั้นก็บาดักก็ดีแล้ว <laughs> ลิงก์กับบาดักดีแล้ว แต่แม่งไม่ได้ไม่ตายอีก โอ้โห ลูกแก้วไม่พอ แล้วมาอะไรจังหวะนี้นะลูกแก้วเอ้ย เออแย่แล้วนะครับแบบนี้ ไม่เป็นไรอ่ะเพื่อโกคูครับ เพื่อการรีวิวนะ เรามา showcase โกคูแล้วนะ ไม่เน้นแบบ ไม่ได้เน้นให้โชว์ ไม่ได้เน้นให้ตัวอื่นต้องมาโชว์นะครับ ก็จัดไปเลย เต็มที่ ยอมทุกอย่าง ยอมเสียทุกอย่าง กูว่าแล้วไงมึงมาแน่นอนนะ คืนนี้ไม่มีผลนะ เพราะว่ามันอยู่ใน turn แล้วนะครับ ล้านแปดอ่ะ ตีแรงขึ้นวะ มีลิงก์กับไซยะสองอือ critical สองล้านหนึ่งนะ ผมเอา ผมเอาอะไรให้มันนำวะ ผมไม่ได้ดูมัน ผมอัพอะไรให้เขานำวะเนี่ย ตัวนี้ เหมือนน่าจะอัพ critical นำนะฮะ ก็เลย critical ไปเมื่อกี้ ขอดูก่อนแล้วกัน ตอนนี้คือเลือด <laughs> เลือดครึ่งหลอดไปแล้ว น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ต้องใช้ item heal กลับมาก่อนนะ โอเค ผมดูมันอัพเท่าไหร่ ผมเนี่ย คีสิบเจ็ด เบิ้ลหก แล้วก็หลบสาม ก็โอเคนะ นั่นแหละ โอกาสที่จะเยอะหน่อยนะครับ ไปเลย item ไปเลยนะ คลิปนี้ก็มาโชว์เฉยๆนะครับไม่ได้มากะมาเล่นผ่านนะนี่บอกไว้ก่อนเลยนะครับ มา ดูกัน แต่จริงๆถ้าบาดักมาเลือดน้อยจะได้ buff เอ ที เค เพื่อนใช่ไหมเออแล้วก็ควรทำให้เลือดน้อยๆไว้ก่อนก็ดีนะ แต่คือต้องต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะทำให้โกคูเราไม่ได้ passive ในการ buff ให้มันสูงสุดไงเออแม่งโคตรนั่นเลย โคตรหักลบกันนะ <laughs> ผมว่าถ้าทีมโกคูเมลี่น่าจะดีกว่าอยู่ในทีมโกคูเมลี่น่าจะโอเคกว่าว่ะเออ ผมว่านะ สำหรับไซย่าสามตัวนี้ผมว่าอยู่ทีมโกคูน่าจะโอเคกว่าเพราะว่า support มันเยอะด้วยแล้วก็ไม่มีก็ไม่ได้มีเงื่อนไขในการอะไรของบาดักด้วยนะ support ของบาดักอะ เพราะบาดักมันต้อง support ได้ก็ต่อเมื่อเลือดเลือดของเราต้องต่ำกว่า อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเออนั่นแหละจะได้ buff เอ็น เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นจำนวนที่หักลบกับ passive ของไซย่าสามโกคูตัวนี้มากเลยนะ โอเคมา turn นี้นะครับ มา defense เด้งมา เก้าหมื่น นะโอเค เพราะว่ากูใช้ item นี่แหละนะไม่ได้เด้งมาจากไหนกูใช้ item ไอ้ห่า เด้งมาจากไหนล่ะ <laughs> กูอะไรใช้ item โอเคนะครับมาดูกันว่า turn นี้จะตีเท่าไหร่นะครับมีไซย่าสาม จี ที มา support ด้วย buff เอ ที เค เพิ่ม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ มาดูกัน น่าจะประมาณสองล้านได้นะครับสองล้าน ขั้นต่ำสองล้านเอ้าชิบหายแล้วเจ็บแน่นอน อืมตัวเล็กๆ <laughs> เป็นแค่ร่างไซย่าสามตัวเล็กๆสองล้านนะครับสองล้านเป๊ะๆเองนะโอ้โหเสียดาย ไม่สองล้านหนึ่งไม่สองสองล้านเป๊ะๆเลยนะผมว่าอันนี้เมื่อกี้ รู้สึกมันตีเบาๆกว่าที่คิดนะเนี่ย บาดักก็สองล้านเหมือนกันนะครับผม ตีเท่ากันเลยตัวเพื่อนก็ปลดร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันสองล้าน นะ ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะอืม แต่ผมว่าตัวสีฟ้าน่าจะตีแรงกว่าป่ะใช่ไหมสีฟ้าตีแรงกว่าหรือเปล่าเพราะว่า status มันเยอะด้วยนะครับอืม เออไม่รู้สิ <laughs> แต่คือตัวสีฟ้ามันอยู่ได้มันอยู่มันอยู่ได้จำกัด turn นะครับอืมแต่ว่าตัวสีแดงอ่ะมันอยู่ได้ ทุก turn มันอยู่ได้แบบไม่จำกัด turn แต่ว่ามีข้อเสียตรงที่ว่าต้องใช้ passive ในการมีเลือดเยอะถึงจะเก่ง ซึ่งผมว่าตัวสีฟ้าน่าจะโอเคกว่าในหลายด้านผมว่า สีฟ้าก็เกมไวมันก็เหมาะอยู่แล้วเกมไวมันตัวเกมไวอยู่แล้วสีฟ้าเพราะว่าตัวแบบไม่ใช่ตัวละครที่แบบอยู่เกมนานได้นะครับเพราะว่ามัน buff เอ็น เค Defense เป็นจำนวน turn นะเออมีเวลาหมดเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบ น่าจะ ตัวฟ้าจะโอเคกว่า แต่ถ้าใครแบบไม่มีตัวละครสีฟ้าจริงก็ใช้ตัวสีแดงไปแทนก็ได้นะก็โอเคนะไม่ได้แย่นะครับใช้ทดแทนกันได้หรือว่าถ้าใครแบบเล่นด่านบอสศัตรูที่มันที่มันต้องใช้สีแดงในการต่อสู้ก็ใช้ตัวนี้ไปแทนได้เลยนะเพราะว่าตัวละครสีแดงนะครับ เป็นตัวละครคนละสีกันก็มีข้อดีแตกต่างกันไปนะนี่สองสี <laughs> ฟ้ากับแดงนะเปลี่ยนร่างอื้อไซยะสามกับคูมาอีกแล้ว แล้วคราวนี้ครับไซยะสามกับไซยะสามเล่นด้วยกัน โอ้โหแล้วเลือดมันเหลือนิดเดียวเหลือติ่งเดียว ผมคงต้องให้โกคูมันปิดฉากกันแหละอันนี้คือเลือดต่ำไหมเลือดตัวเท่าไหร่ <laughs> หนักกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือยังเนี่ยน่าจะ น่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีป่ะเออมันอยู่สามขีดอ่ะ งั้นก็ดูกันว่า ถ้าเลือดมันต่ำไปแล้วเนี่ยอย่างแบบว่าอย่างน้อยก็น่าจะขั้นสูงสุดเลยนะ <laughs> ก็คือไม่มี buff อะไรเลย จะตีเท่าไหร่โอ้โหแม่งโคตรอนาถโกคูเอ้ยอันนี้มี support ด้วยนะ จะโดนตีตายกันไหมเนี่ย ถ้ามันตีไม่ตายมาผมตายนะ แต่มันคงไม่น่าตีมาหรอกมั้ง ไม่เอาดิอย่าทำคลิป fail นะ ไม่เอาห้ามตีไม่ตายมา โอเค รอดอยู่ หนึ่งล้าน damage นะครับ damage มันยังตื้นๆอยู่หลักล้านได้เว้ย ยังตะเกียกตะกายถึงหลักล้านได้อยู่เว้ย โอเค นะ ผมว่าก็โอเคแหละ แต่ว่ามันผมว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้แบบถึงขั้นแบบต้องว้าวมากตรงนี้นะ เออ ไม่ได้ว้าวเท่าตัวละครอื่นเท่าไหร่ เป็นตัวอีเซที่ธรรมดาธรรมดาไปหน่อยผมว่า นะ ถ้าจะให้ทำร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แบบจะเสียลูกแก้วจะคุ้มไหมก็ มันอยู่ที่คนนี่แหละว่าทีมคุณมีหรือเปล่าแบบมีตัวละครพร้อมหรือเปล่า โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วเปิดมาแบบนี้ สุดยอดนะครับตำแหน่งแบบ support บาดาร์กสองตัวลิงก์กับโกคูไซยะสามสีม่วงเปลี่ยนร่างนะฮะ และไซยะสามมันยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงใช่ไหมเนี่ย โอ้โหสบายดีครับผม มาผมมาใช้โอกาสนี้แหละมาดูกันว่า มันจะตีเท่าไหร่ โกคูไซยะสามนะครับ ต้องเจ็บตัวแน่นอนวะ เจ็บแน่ๆแล้วเก็บลูกแก้วเกินหกลูกด้วยเนี่ยโอ้โห ผมไม่น่าใช้เทมผมก็น่าผมก็ไม่น่าตายปะ แต่เพื่อความชัวร์แล้วกันนะผมจะใช้ item ผีแล้วกันเดี๋ยวผมเผื่อเผื่อผมตาย แต่จริงก็ไม่น่าตายหรอกมั้งเออน่าเก็บไปใช้กับตัวละครสีแดงเรามากกว่านะ อันนี้ผมต้องยอมไม่ใช้ item heal ไปก่อนเพราะว่าจะได้โชว์ passive ในการ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงของโกคูสามนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเลือดมันจะเต็มมันจะไม่ติด passive เอ ที เค เพิ่ม มา เท่าไหร่ สามล้านสี่นะ damage โอเค โอเคนึกว่าจะสี่ล้านอะไรอย่างงี้ไม่ถึงว่า <laughs> สี่ล้านไม่ถึงแต่ตีไปสามล้านสี่ชนะธาตุก็ยังแรงอยู่ดีวะ ตีสามล้านสี่แบบชนะธาตุนะครับก็ถือว่าโอเคแหละนะ อืม เรียบร้อย turn เดียวหลับเลยครับโกคูไซยะสองสีเขียวแพ้ทาง มันสุดยอด turn อยู่แล้วอะไซยะสามสีม่วงสามตัวแล้วมันตัวละครเข้ากันสุดๆไปเลยนะเมื่อกี้โคตรโหด ถ้าใครแบบมาเล่นนะแล้วแบบได้ turn อย่างนั้นแล้วเจอกับบอสสีเขียวนะโอ้โหยังไงบอสสีเขียวก็ตายไม่น่ารอดหรอกนะ ไม่น่าอยู่ถึงอะ <laughs> ตายแน่นอนโอเคมา อ่าต้องยอมเสียจังหวะแล้วมั้งเนี่ยอย่างนี้ไม่น่ารอดว่ะ สีฟ้าด้วยเนี่ยโอ้โดนตบแรงน่ากลัวใช้ใช้เล่นเลยแบบนี้ อ่า น่ากลัวใช้เล่นเลยแบบนี้น่ากลัวมากๆชักน่ากลัวอะไรยิ่งนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมยัง buff ไม่ได้ไม่เต็มที่นะ turn นี้นะเพราะว่าเลือดเราต่ำไปแล้ว มันจะไม่นับ turn เดียวกันนะเพราะว่ามันจะนับ turn ถัดไปให้เราฮิวกลับมา ไม่ตายแม่งแล้วแม่ง เอ้ยแสนแปด งั้นงั้นว่ะ <laughs> งั้นงั้นครึ่งหลอดเลยฮะ จะตายหนึ่งล้านเหมือนเดิมโอ้ย damage <laughs> ตะเกียกตะกายเหลือเกินเออตีเข้าไปแสนหนึ่งนะครับโอเค เนื้อเลือดกูต่ำอีกแล้วต้องเรื่อยๆเลยเนี่ยต้องฮิวอีกแล้ว <laughs> เพิ่งฮิวไปหยกๆไม่ต้องฮิวแล้ววะ แม่งเอ้ย รู้ไม่ตายดักหน้าไงล่ะไม่ตายดักหน้าอย่างที่เห็นครับเจ็บไปดิเจ็บตัวแน่นอน โอเคนะครับผมมา turn นี้ก็น่าจะ ได้ passive ของ เอ ที เค เพิ่มมาแล้วเพราะเลือดเราอยู่ที่ประมาณสัก น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบๆเลยนะใช่ไหม ผมดูไม่ออกเพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวเลขแบบบอกเจาะจงขนาดนั้นไง <laughs> มันดูได้แค่ขีดนะฮะเออ มารอบนี้ดูกัน ก็ damage น่าจะคงที่เหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่ได้ buff อะไรมากมายนะมัน stack ก็ไม่ได้นะครับมันเป็นการ buff แบบ buff คงที่นะ น่าจะประมาณล้านเก้าถึงไหม สองล้านเออสองล้านพอดีเหมือน turn ที่แล้วเหมือน turn ก่อนๆหน้านั้นน่ะที่ตีสองล้าน critical ล้านห้านะครับต้องอย่างนี้สิว่า ถ้าไม่ critical ที่ผมอาจจะโดนสวนกลับมาตายได้ตีไม่ตายอะไรอย่างนี้ <laughs> นะเออ โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวผมอาจจะไปลองในทีมโกคูแฟมิลี่แล้วกันนะจะได้เห็นว่ามันเวลาอยู่ในทีมที่แบบว่ามี support เยอะๆอ่ะมันจะตีแรงขึ้นมาหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้ก็ ถือว่ามาโชว์ทีมไอไซย่าสามแล้วกันนะเผื่อมันก็แบบ โอเคไหมอ่ะมันก็โอเคนะแต่แบบ รู้สึกว่ามันยังรีดประสิทธิภาพของมันได้ไม่สูงสุดผมว่านะ เพราะว่า ไม่รู้ดิ <laughs> แต่คือลิงก์ก็ครบนะลิงก์ เอ ดี เค ก็ buff มาครบนะแต่ support ก็มีแต่ก็ยังตีได้ไม่ถึงหลักสองล้านบวกยังสองล้านปกติอยู่เลย นะ ไม่รู้สิเดี๋ยวต้องไปลองในทีมของโกคูแฟมิลี่แล้วกันนะเดี๋ยวผมขอตัดช่วงนี้ไปก่อนแล้วกันนะโอเค โอเคนะครับผมมาทีมของโกคูบ้างทีมนี้ support โคตรเยอะนะครับใส่โกฮัง Movie Hero มาด้วยเอามา sup ให้กับโกไซย่าสามเพราะว่าอยู่ในประเภท Movie Hero เหมือนกันไอไซย่าสามสีแดงเนี่ยนะ โอเคมา เปิดมา turn แรกอีกแล้วนะครับถือว่าดีประเดิมไปเลย turn แรกยืนคู่ลิงก์กับไซย่าสามเนวอลิกสีเขียวไว้ด้วยนะถือว่าดีนะเป็นคู่ลิงก์ที่โอเคแต่ผมว่านะ มันมีครบทุกลิงก์หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอันนี้ <laughs> ไม่ได้ดูนะฮะโอเค มาตีไปเลย turn แรกล้านเจ็ดเหมือนเดิมโอ้โห damage เท่าเดิมเลยใช่เลย <laughs> เดจาวูทีมไซย่าสามรอบแรก turn แรกแบบ no support ใช่เลยเนี่ย มีแต่ลิงก์ล้านเจ็ด <laughs> ใช่เลยนะเออสรุปก็คือ turn แรกกับ no support ครบลิงก์น่าจะเป็นล้านเจ็ดแหละ damage นะแต่มันยังขาดลิงก์นั่นอยู่ป่ะเหมือนเป็นขาดลิงก์นึงอ่ะที่แบบลิงก์กับไซย่าสองมันจะได้เพิ่มมาโอเคนิดนึงนะเออ แต่ก็โดยรวมก็ตีมันหลักเนี้ยล้านเจ็ดล้านแปดนะครับต้นๆนะอืม turn แรกแบบว่า ไม่ได้มี support นะแล้วก็เลือดเต็มแบบ full passive ของมัน แล้วเปลี่ยนร่างทำไมเนี่ยโอ้โห ไอเด็ก ไอเด็กผมยาวแม่งเอ้ยเปลี่ยนร่างเฉยเลยโอ้ เออลิงต่อยลิงต่อยตายโกคูโดนลิงต่อยตายเรียบร้อย ใส่เดียวกับลิงไงเรียบร้อยดิ โอเคเปิดมาเหมือนเดิม <laughs> turn เดิม แล้วปังได้ active ด้วยนะครับเออผมจะให้ปังไป active ตอน turn โกคู นะ ซึ่งโกคูมันจะใช้จะใช้ให้ปังใช้ active ตอนไหนก็ได้เพราะว่าโกคูมันต้องมีเลือดต่ำเลือดเยอะอยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะใช้ได้เลยแบบไม่ต้องแบบไม่ต้องมา stack เอ ดี เค หรืออะไรก่อนนะขอแค่เลือดเต็มก็พอแหละ นะสำหรับ active ของปัง จะได้มาเพิ่ม เอ ที เค ให้กับโกคูได้จะได้แบบดูว่าเวลามีปังเพิ่ง active เนี่ย buff เอ ที เค เพิ่มเนี่ยมันจะตีขึ้นแรงไปเท่าไหร่นะเดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะ แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องเลี้ยงหลอดเลือดดีๆก่อนแล้วกัน อย่าให้เลือดมันต่ำลงไปมาก โอ้โห โคตรแรง สามล้านสี่ ไซยาสี่ก็ แอล อาร์ นี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่แม่งยัง โอ พี อยู่นะ โอ้โดนตีไปเท่าไหร่วะเนี่ย ปังพึ่ง ฮิวกลับมา critical ฮิวกลับมา ไม่คีฮิวกลับมาเต็มไหม ไม่เต็มนะครับ โอ้โห โดนตบ โอ้โห ครึ่งหลอดแล้วกู เรียบร้อย เลือดครึ่งหลอดนะฮะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ อันนี้คือเสีย passive ไปอันหนึ่งใช่ไหม น่าจะประมาณหนึ่งอัน ของอัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าใช่ไหมล่ะ โอเค เสียไปแล้วหนึ่งอัน <laughs> ก็มาดูกันนะครับว่ารอบนี้จะตีเท่าไหร่ อ่า แบบนี้แล้วกันนะ ชึบ อันนี้คือมีโกฮัง Movie Hero มา support สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซับ เอ ดี เค อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสียดายถ้าแบบว่า ถ้ามีเลือดเยอะนะ จะได้จะได้ตีแรงกว่านี้ไง เออ เสียดายเหมือนกัน ไม่เป็นไร ชึบ ลด เอ ดี เค ไป ล้านแปดนะครับ อ่า แรงขึ้นมาจาก passive ของ support ของโกฮังนะ critical ด้วยตายเลย สุดยอด นะ ถ้าไม่ critical ก็โดนตบฟรีๆอีกเมื่อกี้นะก็จุกเหมือนกัน โอเค ถือว่าดี ถือว่าดี โอเคมาแล้ว turn นี้นะครับ สุดยอด turn นะ support มาเต็มนะฮะ ปังพึ่ง ได้เวลาของเธอแล้ว ลุยเลย active skill buff ให้ปู่เองหน่อย <laughs> buff ให้ปู่หน่อย ปู่ภาค Z นะ buff ไป เพิ่มอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค ปู่พ่อ ปู่พ่อพร้อมเลยนะนี่นะ มันโกคูเป็นปู่ของปังหรือยังไง เป็นปู่ใช่ไหม น่าจะปู่เลยเนาะ นั่นแหละ พ่อก็อยู่ ปู่ก็ ปู่ก็พร้อม ทำพิธีกรรมอะไรวะเนี่ยนะ มา เอ ดี เค ครับ ตั้งต้น สี่แสนห้าหมื่น นะฮะ defense มาอยู่ เก้าหมื่นห้าหมื่น โอเค เพราะว่ากู กูใช้เทพไง เออ กูใช้เทพอีกแล้วนะครับ <laughs> กูใช้เทพอีกแล้วไง defense มันเลยเพิ่ม มารอบนี้ตีเท่าไหร่นะฮะ โกฮัง แปดแสน นะครับ ถือว่าแค่นี้ก็ตีแรงนะสำหรับโกฮัง ที่เป็นตัว support นะ รอชมครับผม โกคู สองล้านเจ็ด โอเค น่าจะเป็น damage สูงสุดของมันแล้วแหละผมว่านะ น่าจะเป็น damage ที่มันทำได้สูงสุดแล้วแหละ สองล้านหนึ่ง critical burn อีก โอ้โห ตรงนี้ดิวะ ไหนๆก็ได้โชว์แล้วก็โชว์ไปให้สุดๆไปเลยเพื่อน อย่างนั้นแหละ โอ้โห ไม่ critical ให้ critical นี่ไม่ได้โอกาสฆ่าอีกรอบหนึ่งนะ ได้โอกาสฆ่าเลยนะ เออ ปิดฉากแบบเท่ๆเลยไม่ critical ให้ตาย ถ้า critical มันจะเท่มาก ให้ค่าที่ค่าเมื่อกี้ critical น่าจะเท่มากเลยนะ เออ แบบว่าปิดฉากแบบด้วยแบบตีเบิ้ลสองรอบแล้ว critical ทุกรอบ ที่แล้ว critical critical ทั้งทั้งสองรอบอะไรเงี้ย โอ้โห เท่เลย เสียดายแม่งไม่ critical รอบสอง แต่ก็ประมาณนั้นครับ สองล้านเจ็ด damage นะฮะ แรงนะ แรงแรงแรง แต่คือกว่าจะได้ damage ขนาดนั้นก็คือต้องใช้ปังพึ่งต้องวนให้โกฮังมา support อีก คือมันยุ่งยากนะ เออ ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบว่าการเล่นปกตินี่คือไม่มีทางทำได้อยู่แล้ว ไม่สิ มีโอกาสทำได้แต่ว่ามันอาจจะแบบไม่คุ้มที่จะทำเท่าไหร่ เก็บไว้ใช้ให้กับทำให้กับตัวอื่นน่าจะโอเคกว่า อะไรแบบนั้นนะครับ อืม แต่ถ้าเล่นจริงๆแบบว่าตีจริงๆนะไม่ได้อะไรมากเลยแบบว่าไม่ต้องมาจริงจังเรื่องตำแหน่งนะก็จะตีประมาณหลักล้านเจ็ดล้านแปดประมาณนั้นนะครับถามว่าโอเคไหมก็โอเคอยู่นะอืมมันก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นแบบถึงขั้นหยีอ่ะเออก็โอเคนะอย่างว่าตัวเก่าแบบตัว อี ซี เอ ยุคเก่าเลยนะมันก็ไม่ใช่ยุคเก่านะมันแบบ อี ซี เอ สมัยแรกๆอ่ะเออสมัยแบบสมัยตัวตู้ธรรมดาแรกๆเลยตัวแรกๆของมันของเกม <laughs> ประมาณนั้นนะครับประมาณนี้เลยตีมาหลักล้านเจ็ดล้านแปดธรรมดาธรรมดานะแต่ถ้าจริงๆที่ผมทำได้อย่างแบบเมื่อกี้ก็คือมีปังมา support โกฮัง support ยืนคู่กันอีกก็ประมาณนั้นสองล้านเจ็ดคราวนี้มาดูเกี่ยวกับว่าถ้ามีโกฮังเดี๋ยวจะตีเท่าไหร่เอ้าอย่าไซยะสามไซยะสามสองล้านครับโอเคมีความ support อย่างเดียวก็คือตีสองล้านได้ก็โอเคนะ critical แล้วโอ้ยสุดยอดเอาคืนเอาคืนน่าจะตายไม่น่ารอดแล้ว <laughs> นะตั้งใจให้ตายแหละจะได้จบคลิป <laughs> พูดตรงๆเลยแล้วกันนะนั่นแหละประมาณนั้นตายแล้วบอกว่าไม่ตายเนี่ยเฮ้ยอะไรกันรอดงั้นหรือความถึกนี่มันอะไรกันนะแต่ไม่เป็นไรผมก็ตัดจบคลิปเลยแล้วกันนะโอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับการเล่นตัวละครของโกคูสามนะอืมก็ตีได้ถึงขั้นสองล้านอยู่แหละแบบว่าไม่ใช้ active นะไม่ได้ใช้ active ปังก็ตีสองล้านได้อยู่เหมือนกันนะขอแค่ยืนคู่กับโกฮังไอโกฮัง support มูวี่ฮีโร่นะครับซึ่งมันยืนคู่ได้ทั้งสองทีมนะทีมโกคูเมลี่ก็อยู่ได้ทีมมูวี่ฮีโร่ก็อยู่ได้เพราะมันอยู่มูวี่ฮีโร่ทั้งคู่ไงก็จับยืนคู่กันได้อะไรแบบนั้นนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ที่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวละครอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเก็บตัวนี้มาทำได้เอามาทำเล่นในทีมจริงได้มันก็โอเคนะไม่ได้แย่นะแบบว่าไม่ได้มีตัวละครอะไรมากก็ใช้ตัวนี้เล่นไปก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวในอนาคตค่อยๆว่ากันอีกทีหนึ่งนะหรือว่าตัวนี้ก็เป็นมีงานให้ทำหลายงานเหมือนกันนะแบบว่าในงาน เอ ซี เอ อ่ะอย่างเช่นพวกด่านคิดบูอ่ะคิดบูสีแดงเอ้ยสีเหลืองอะไรอย่างงี้เอามาเล่นฟาร์มเหรียญ อี ซี เอ ได้ได้โอเคด้วยนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครประเภทพีวสายาแล้วก็เป็นสีแดงด้วยอะไรอย่างงี้นะมันก็มีงานทุกงานอ่ะตัวละครทุกตัวมีงานให้มันอยู่แล้วนะครับอันนี้มันอยู่ที่จะมีงานมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะสำหรับตัวละครแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอันนี้นะนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นสำหรับโกคูไซย่าสามสีแดง อี ซี เอ ตัวเก่านะฮะก็ถือว่าสำหรับผมค่อนข้างที่จะงั้นๆนะไม่ได้ถึงขั้นว้าวมากแต่ก็โอเคแหละไม่ได้ไม่ได้เกินไปอ่ะเออแล้วผมชอบ art มันด้วยไง <laughs> แต่เสียดายมันไม่ได้เท่มันไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะเออแต่ art มันเท่ดีผมชอบนะนั่นแหละพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว art เท่มากมันเป็นแบบออร่าซูเปอร์ไซย่าแล้วก็มีแรงลมในการแรงลมพัดพาตอนใช้หมัดต่อยอะไรเงี้ยมีซุกใส่นั่นเลยมีอะไรนะเส้นซูเปอร์ไซย่าซูเปอร์ไซย่าสองนะเส้นเส้นไฟฟ้าช็อตจุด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 อย่างงี้เท่ดีนะประมาณนั้นนะครับโอเคคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วก็สวัสดีครับผม